สวัสดีครับวันนี้แมตช์ชิงการ์ดที่สองครับ บัดดี้ไฟท์ ND ND นะครับเป็นภาคต่อจากโอเดสเป็นของไทยครับเราจะเล่นเกมเดียวเลยนะครับเราแนะนำผู้กันก่อนวันนี้มีหน้าพี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะนี่ดูหน้าพี่ นี่มา
ครับสวัสดีครับ
ชื่อภูเอาอะไรมาเล่น
เอาดราก้อนโบเป็นอัศวินมังกรครับ
เอาแล้วก็ไอ้พอดีมันกล้องเอาไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบหันมาหน่อยเร็ว เชียร์ใครวันนี้เชียร์ใคร เราเชียร์ใครในคนนี้เชียร์ใคร
เชียร์ตัวเอง
ไม่เชียร์โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไม่เชียร์ซะด้วย
ได้ช่วงเนี้ย
ไอโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเขาไม่เชียร์มึงว่ะ ไอ้เข้ากล้องมาอีกคนละไอ้ลิฟเชียร์ใครลิฟ
เชียร์ตัวเองครับ
มึงตกแล้วไอ้ลิฟเอาเอาอะไรมาเล่นครับโชค
เอาเมจิกโวครับ
เมจิก
สายเจ็ดสิบสองเสาหลัก
เจ็ดสิบสองเสาหลัก
ใช่
เยอะเหลือเกินเสาเงี้ยเยอะไปไหนเนี่ย
เยอะปักเยอะมาก
เป็นปึกเลย
อ่ะ แม่งสร้างได้กี่ชั้นเนี่ย
<laughs>
มามาเรามาลองเรามาเล่นกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่จับกล้องก่อน
โอเค
แป๊บ มาเราจะโยนกันใครจะโยนก่อนโยนมากกว่าลงก่อนเกมเดียวรู้เรื่อง
ใครโยนก่อน
เอาเลยเพื่อน
อืมตกลงกันไม่ได้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสองเยี่ยม
โอ้โหไม่ยังเฉือนเนี่ย
บอกแล้ว
โคตรเฉือนเนี่ย เมื่อกี้
เอาลูกเต่านี้ไปเผาทิ้ง
เมื่อกี้เห็นน้องที่อยู่น้องผู้หญิงที่อยู่น้องพินนะครับอยู่หน้าจอพี่ตกรอบนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันตกไปนะครับ จำไว้เลยครับคนนี้
<laughs> โดนประนามมันโดนประนาม
ช่วยช่วยกันแช่งมันหน่อยนะครับ
เอาเลย
เห็นจั่ว
เดี๋ยวก่อนเถอะอีกสามเดือนต่อมาเดี๋ยวน้องพินจะเข้ามาชิงเจอแน่
เออสักวันหนึ่ง
ต้องมีสักวัน
<laughs> ต้องมีสักวัน
ชาร์จจั่ว
บัดดี้เอาแวนการ์ดเรามีผู้หญิงชิงไปแล้วนะ บัดดี้ไฟยังไม่มีผู้หญิงชิงเลย
เกมหนึ่งครับผม ตีหนึ่งขี
ตกเหลือเก้า
ผ่านเลย
เขาได้ครับ stand and draw
ไอ้อย่าเขย่าเดี๋ยวตัวแม่งโยกไว้ตัวนั้นเดี๋ยวมันสาย
charge and draw
เออ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนข้างกันแวบ
ยิน
ขอช่องกลางทำอะไรไหม
ไม่
โอเค อืมโอเค ที่ช่องกลาง
เคาน์เตอร์
ไม่ยอม
อ่ะยกเวท
เอาเด่น
ตัดเวท
เชน
เอาเดี๋ย
เช่นเก้า
เชนเชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ยกอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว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 
อืมเยี่ยม
เชนที่เท่าไหร่นับก่อนดิ
เช่นหนึ่งสองสาม
อันนี้หนึ่งสองสาม
อ่าเชนสามมีไหม
อ่ะ เอาต่อเลย
อีกเชนนะมีสี่เชน
ไม่มีเกรดแล้ว
ไม่มีแล้ว
<laughs>
นี่ไงเกตมึงนี่ไง
มีใบเดียวเองพานเทเลอร์มันใช้สองใบ
อ่าผ่านแล้วนะ เราย้ายหน้าพี่มาตรงนี้ใครที่รำคาญหน้าพี่บอกนะพี่เรียกเอาออกนะครับรอบหน้าจะได้ไม่มีนะครับ
รอ ไม่ชาร์จนะผม
อืม
เอาไม่ชาร์จ
ข้อเลยเกียร์สองทำอะไรไหม
ของดีทั้งนั้นไม่ชาร์จ
ตีสามที หนึ่งที
เหลือห้า
โอ้ยแม่งแรงเว้ย
ผ่านเลย
เข้าเทิร์น จัว
โล่ทั้งนั้นแหละกูว่ากันเนี่ย
ชาจัว
เดานะพี่ไม่เห็นหรอกมันหัวเร้อนยี่แสดงว่าใช่
ให้กล้องดู
ไหนไหนดูเนี่ยก็ดูให้กล้องดูหน่อยดิ โอ้โห บอกมันได้ถ้าบอกมันได้ยิ้มยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
ส่งซิกส่งซิก
ยิ้มยิ้ม
เขาช่องกลางทำอะไรไหม
ให้ไลฟ์ดูหน่อยเห็นบอกว่า ดีเลยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวแอบดูด้วย
ไอ้ดูกล้องนี่ดูกล้องนี่เฮ้ยห้ามดูด้วย
<laughs>
เห็นไหม
ขยับหน่อยพี่ครั้งเห็นแล้วพี่
นะโอเค
เออ
เฮ้ยห้ามดูด้วย
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เฮ้ยเหลือบได้
อ่ะ <laughs> ลงสนามเปิดท็อป
พี่วางกล้องไลฟ์ไว้ตรงนี้เว้ยมันมองเห็นเว้ย
เป็นเวท บัดดี้ชาร์จชาร์จเกตไปชาร์จไปเดียวไม่มีอะไร
ใช้
เห็นแล้วคือกระซิบกระซิบว่าสะกิดแล้วใช่ใช่ใช่
บัดดี้คอหยิบบัดดี้กี
มันแดนซ์
โอ้ย
เออหยิบอะไรขึ้นไปมือเนี่ย
บัดดี้กีบัดดี้กีบัดดี้กี
อ๋อกินละ
อ่ะเอ่อเทค
เฮ้ยลืมเปลี่ยนข้าง
บัดดี้ลงเมื่อลงสนามทิ้งบัดดี้กีครับทำลายการ์ดหนึ่งใบทำลายตัวนี้ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนริมอันไหนกลางวะกูเริ่มงงแล้ว
อันนี้อันนี้ริมอันนี้อยู่กลางครับ
ริมนะอันนี้ดอกเหรอ
ตอบครับ
เอาดอกไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องไม่ต้องดิ ดอกไว้นี่ดอกไว้นี่
อ่ะแล้วเทคบัดดี้กีฟถูกทิ้งจากความสามารถบัดดี้ครับลบหนึ่งเลือดชาร์จหนึ่งเกต
เลือดไม่กลัวเลยนะ
ไม่กลัวไม่กลัว เราไหวชิวหรือเปล่า
ระวังนะ ห่าวไม่เตือน
ลิงก์ให้แท็กตีช่องกลาง เก้าพัน
ไปเลย
แล้วก็พันเทอร์เลย
โอ้นึกว่าเท่าไหร่เธอเอ้ยสักเก็บไว้เต็มมือเลย
โอ้
ไงจ๊ะจะชาร์จดอไหมจ๊ะ น้องพลุนน้องพลุน อย่ามานี่
ผ่านเลย
ไงพี่ภู
อ่ะโอเค
พี่ภูไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ชาร์จดอด้วย
สแตนจัว
ไม่ใจถึงชิบเป๋งเลย
เฮ้ยไอเรื่องเกรดนี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ชาร์จละกัน
เอาเว้ยของดีเว้ย
เห็นเขาไม่ชาร์จไม่อยากชาร์จบ้าง อ่ะขอครับ ลงสนามครับสามารถจ่ายหนึ่งเกตถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ฝ่ามืออ่ะ
มีอะไรให้ฟาร์มอ่ะ
คิดโก
หนึ่ง
โชว์บอก โชว์ครั้งนี้บอกมึงจัดการน้องพิมพ์เดี๋ยวกูมาแก้แค้น
เอ่อสองคิ
สองคีนะครับพี่น้อง เอาว่าไงจ๊ะ
ไม่เอาดีกว่าโลกมังกรฟ้า
เน่
มันยึกยักยึกยักหนึ่งคิ
อยู่ในช่วงกำลังคิด
ผ่านเลย
ดอ
มึงจะสะสมการเรื่อยไอ้ปู
ชาดอ
มายัง
ผ่านเลย <laughs> ไม่ผ่านยัง
ผ่านไหมผ่านไหม
มันจะกดอันตีใส่ผม
ไม่มันเลย
ผ่านแต่
ไม่ผ่าน ข้อค่าคอสใจเกตทำอะไรไหม
เอาเลย
ข้อเกตสองทับเลย ทำอะไรไหม
อืมเอาเลย
โอเคชื่อตังสี่ใบ บนล่างบวกอย่างละสี่พัน
ไหนไหนสี่ใบโชว์ดิโชว์ดิ
หนึ่งเตียสวิมังกรสองนี่ติดเหมือนกันนี่อัศวินมังกร
เออ
สามสี่ชื่อ
อืมโอเค
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ใช่ไว้เปิด
เอาเพิ่งออกมาบอล
ติดเพจเทจด้วย
โอเค
สองขี้ตีกลาง
ออกมาแยกเหรอ
ยกเลิกยกเลิกเอ่อยกเลิกการโจมตีไม่ใช่ยกเลิก
ผ่านเลย
เข้าเลยครับ stand and draw ชาร์จเอ้ยเดี๋ยวเออ charge and draw ไล่ครับ Magical Goodbye ทำอะไรไหม
คุณไปแปลว่าสวัสดี
ยกแอสโมไดขึ้นมือ บัดดี้คอแอสโมไดครับ หยิบบัดดี้กิฟ ขึ้นมือ
อีกหน่อยถ้าไปได้คิดแรงๆนี่ทำไงวะเนี่ย
แล้วก็สกิลของแอสโมไดครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบขอทิ้งเป็นบัดดี้กิฟ แล้วก็ทำลายช่องกลาง
เอาทำลายเลยเว้ยเอาแล้วผิดแผน
ไม่กดเทคบัดดี้กิฟ
ผิดแผนครับ
ไล่ครับจ่ายสองเกตทำได้ไหม
ไม่
จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จั่วเพิ่มตามบัดดี้กิฟ
ที่
จั่วหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่มีสองใบจั่วเพิ่มสองใบหนึ่งสอง
โอ้โหโจแรงแล้วเว้ย
ไล่ครับจ่ายหนึ่งเกตในวันทำอะไรไหม
มันเมจิกจริงๆ
ไม่
จั่วการ์ดสองใบ
โอ้ยมันก็ลำได้เว้ยเฮ้ย เอ็น ดี มันก็ลำได้นะเว้ย
ลายเวทอย่างเดียวดากอน
ไม่มีมอนครับมีแต่เวทครับ ผมไล่อย่างเดียวครับ
<laughs> ดากอนยืนดูแล้ว
วิสา
ข้อกลางขอทับไปเลย ลงสนามทิ้งมือหนึ่งที่เป็นเจ็ดสิบสองเสาหลัก ทิ้งใบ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  ใบนี้ ที่หนึ่งเลือด ข้อ
มาเว้ย เอ็น ดี ก็ลำกันได้นะครับบอกไว้ก่อนเริ่มลำกันแล้วนะครับ
เมื่อกี่ใบ
สามใบ
ข้อทับเลย
เสร็จแน่ดราก้อนนี่ครับดราก้อนมึงตายแน่
ลงสนาม ชาร์จหนึ่งเกต จบเทิร์นคู่แข่งตาย แบทเทิล สองคี
มังกรเขียว
เนี่ย
หนึ่งคี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้
ปล่อย
หนึ่งคี
กดก่อน
ปล่อย
แป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะ
อยากเต้นระบำปะล่ะ ระบำบัมบัมอ่ะ
อะไรเหรอ อ่ะผ่านเลย
โอเค ดอก
อะไรจ๊ะ ชาร์จแมมโหลด โอ้ยโอ้ขอโทษโอ้ดีดีมากดีมากเอาย้ายครับย้าย ย้ายมาด้านนี้ครับ แม่น้องปีนเตือน
ขอเกณฑ์หนึ่งทำอะไรไหม
เอาเลย
ตีบัดดี้
ทำอะไรได้เทคมันคือ
ตีตัวไหน
บัดดี้
ไม่
ผ่านเลย
เข้าเลยครับ stand and draw เดี๋ยว ชัดเลยชัด and draw
แม่ ลำทุกตา
ขอครับ เอ้ยจบเทิร์นคู่แข่งตายด้วยอย่าลืม
โกง
<laughs> ขอช่องกลางไม่กดเทคไปเห็นเจ็ดสิบสองเสาหลักลงสนามชาร์จเกต
เฮ้ยแอปนี่โคตรชัดเลยสีเนี่ย
เทคมันคืออะไรอ่ะ
ชัดมาก แต่มันตกรอบแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ครับ ขี้แพ้ครับ
อะไรเนี่ยตัวแทนร้านคุณที่ตกรอบกันหมดเลยเนี่ย
ดูดรอปหน่อยนะ
เอ้ยไม่มีใครชิงเลยวะเนี่ย
เต้งกูเต้กูอยู่ไหน
ร้องหาบัดดี้
อยู่บ้านละ
ร้องหาบัดดี้แล้ว
อ๋อช่วงสงกรานต์เดงโกเต้เป็นเรื่องของการอยู่ครับ
ครับพี่ หนึ่งคิ
ทำไมมันเงียบจังว่ามุกมึงเนี่ย
หนึ่งคิ
มันไม่มีอะไรละ
ผ่านเทิร์น
เขาหัวเราะตอนที่กูบอกว่ามึงเงียบเลย
อ๋อ
อืมแล้วก็หัวเราะเองอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ไปลุกด้วยอย่าลืม
นี่บริขารด้วยเมื่อกี้
เอ๊ะ เอ๊ะหนึ่ง
เจ้าโชคทำให้เจ้าภูลุกให้นะครับจับกับมือ
ใช่
โอ้ยโอ้ยโดดคอ
โอ้ย
อ่าเมื่อกี้ลืมโยกไม่เตือนพี่นะเมื่อกี้ตามมันพี่ลืมโยก
ข้อเกรดสามทำอะไรไหม
เอาเลย
อ่ะ oversize ก่อนเลยจ่ายสามเกรดโซกา
ไส้แตกครับปรับ ไส้แตก สี่ใบตึบ
มันอยู่ มันอยู่นี่เองอ่ะบวกบวกหนึ่งพันตามอัศวินมังกรชื่อซ้ำได้
อ่ะมามา
หนึ่งสองสามสี่อ่ะนี้ไม่เกี่ยว ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสิบใบ
อ่ะบวกหมื่นหมื่น
บวกหมื่นหนึ่ง
power บวกหมื่น
เดียวไม่ให้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง มีหนึ่งพันอยู่ในตัว
อ๋ออ่ะคืออะไรบวกมีนะพันหนึ่งตัว
เออมี power หนึ่งพันอยู่ตัวครับ
มี power หนึ่งพัน
ไม่ได้บวกหมื่นหนึ่งนี่ก็บวกหมื่นหนึ่งหมื่นไปหมื่นหนึ่งดิ
อ่ะบวกหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นไม่ใช่
เป็น
จ้า
หมื่นหนึ่ง
อ่ะเรื่องมึงอะอ่ะเรื่องมึงตกลงหมื่นหนึ่งใช่ไหมเบ็ดเสร็จ
ครับผม
มีเพนไหม
ไม่มีมี double อ่ะตีกลาง
ไม่ป้องกัน
อ้าวเสร็จแน่
ตีข้าง
อ้าวไม่ตีไม่ตีเข้าเลือดด้วย
ไม่ป้องกัน
ผ่านเลย
เข้าเล่นกับจั่ว
เอาแล้วเมจิกเมจิกแล้วกูไม่มี
ชาจั่ว
monster แล้วเมจิกกู เอาแล้ว
ขอช่องกลางชาเกต
เดี๋ยวมันบีบอยใส่ผมแบบปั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 บ
คอครับหยิบบัดดี้กีบัดดี้คอ ทิ้งบัดดี้กีฟครับ ทำลายช่องกลาง
โซกะ
แล้วก็ไม่กดเทคบัดดี้กีฟ เจ็ดพันเลย อยู่ไหน
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะบ่นอะไรนะอย่าอย่าอย่ากระซิบอะไรพูดดังๆเลย
มันยืนเจ็ดพันอ่ะมันยืนอ่ะใช่ไหมเจ็ดพัน
โอ้เจ็ดพันเลยวะไอ้ศาสตร์เมื่อกี้เนี่ย มีศาสตร์ป่ะเมื่อกี้ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ยืน
นี่มีบริการปัดไหลให้ด้วย
มันยืนเจ็ดพันอ่ะมันยืนเจ็ดพัน
แต่ว่าเมื่อกี้ใช้มือฝรั่งนะ
เนอะ
เจ็ดพันเข้ามา
ไม่เข้าพาเลย
อ้าว
อ้าวแตนโด
เอาแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งโทรมาสิ
ไม่
เอารับก่อนไหม
ไม่ไม่เป็นไรไม่ค่อย
เอารับตอนนี้
ไม่ช้าครับผม
กำลังทำอะไรอยู่ที่โกหกผ่านไลฟ์เลยนะมึง
อ่ะตีข้าง
ตีข้างตีนี่ใช่ไหม
อ่ะตีกลาง
ผ่านเลยเอาเลย
ผ่านเลย
ก็เดี๋ยวเราจะเล่นกันแค่นี้ใช่ไหม
ใช่จะให้มือหมด
ชาร์จชัว บัดดี้คอไปช่องกลางครับ หยิบบัดดี้กีฟ
มือมันดีจังอะ
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
เออพี่ต้องรับสายแล้วล่ะ
อ่ะรับก่อนรับก่อนได้ไม่เป็นไร โหยุ่งอยู่
ฮัลโหลครับ
อ่าเราไกลๆไว้เดี๋ยวเข้ากล้อง
อยู่เอ่อฮัลโหลว่าอะไรนะ
อ่าอยู่ อ่าอยู่อยู่ให้ดีนะให้ดีนะผ่านไลน์นะผ่านไลน์นะ
เหรอ เหรอ อะไร
ไปรับตรงนู้นก็ได้
ร้านพี่พงษ์ ใช่
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
เล่นการ์ดไง
โอ้ยไม่ทัก จะโกหกซะหน่อย
นะครับส่งตัวแทนมา
นี่ไอ้โพ
เฮ้ย
เฮ้
ไอ้โพ มึงกินนี่อีกแล้ว
อ่าแค่นี้แค่นี้ เรามาต่อกันถึงไหนแล้วนะ
ถึงตากูละเพื่อน
อ้าวเตะกล้องกูแล้วไอ้ไอ้โชคเตะกล้อง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เออขอโทษครับ
นี่ตาใครเนี่ยสรุป
ถึงตาผมละ
ยังยังยัง
อ่ากูลืมเว้ย
เอ่อ
ย้ายย้าย
อ๋อยังไม่ได้หยิบบัดดี้กีฟใช่ไหม หรือหยิบไปยัง
หยิบยังหยิบยัง
หยิบแล้ว หยิบแล้วหยิบแล้ว
ใช่เหรอ ไหนอะ
หยิบแล้วใช้แล้ว
หยิบแล้วหยิบแล้วก็ทิ้งเลย
หยิบแล้วใช้แล้วงั้นต้องทำลายดิ
หยิบแล้วก็ทิ้ง
มีโซไหมอ่ะ
ไม่มี
โซมันไม่มี
ไม่มีโซ
อันนี้ให้ก็แสดงว่าไม่ต้องหยิบแล้วก็ไม่กดเทคบัดดี้กีฟ หนึ่งคิ
เอาไว้เออ
ไร จะสังเกต
นี่
เลือดหนึ่งทำอะไรไหม
ไม่
ทำอะไรต่อ
รายได้เมื่อมีเจ็ดสิบสองเสาหลักหกใบหรือมากกว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนับเลยเยอะแยะ
นับให้นับให้ดูไงว่ามี
เออไม่ต้องแล้วไปนับต่ออีกเนาะ
ไม่มาหาก่อนหาขอนี่ คอเจ็ดสิบสองเสาหลักไซส์หนึ่ง
กี่ใบกี่ใบ
ไม่เกินสามใบ
ตัวละสองขี
คอนี่
เอาแล้ว
แล้วก็ คอ คอนี่มาติดสนามแบบ
ตัวละกี่ขีเนี่ย
แล้วก็เอาดรอปเอาดรอปออกเกม
เอาออกหมดเลยเหรอ
ใช่ออกหมดเลย
งานเข้าแล้วมึง
การ์ดที่จ่ายเกรดไม่ไม่ไปใบ
ไม่ไปไปไม่ไปไปหรอ
ใช่
อยู่ไหน
จำได้ไหมสามใบ
จำไม่ได้ด้วยอยู่ไหนวะ จำได้ว่า
มีแอดเวนเทจใบหนึ่ง
จำไม่ได้แล้วอะ
เอาแล้วมึง
เอาเลย
เงินแพ้แล้วทางเนี้ย
มันเป็นการจ่ายค่าคอร์สแล้วก็การเช็คดอกคอ
ใช่ไหมน่าจะสองตัวไม่ไม่อันนี้ไม่ขึ้นไม่เข้าดอกไม่เข้าเกต
เอาแล้ว
อันนี้อันนี้ใช่ มีสองตัวนี้ ไม่รู้นะไปตามดูกันเอาเอง
ดอกดอกมีกี่ใบอะ
ตอบมีสองไป
ดอก
หรือว่า
จ่ายจ่ายสองเกรดใช่ปะ
ใช่สองเกตเลือดหนึ่ง
แล้วมันต้องมีสามใบ ต้องมีสองใบ
ใช่มีอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีกตัวหนึ่งที่เราคอทับมาใช่ไหม
หัวต้ม
อ่ะตัวนี้แอดโมไดขอทับแอดโมไดจำได้อ่ะเทคครับเมื่อลงชาร์เกต แล้วก็สองคิ
โอ้ยสองขี้
ลงก่อนเขียว
หนึ่งคิ หนึ่งคิผ่านเทิร์น
ต่อ
มือไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแล้วหมด
เช็คเคลแล้วมึง
ไม่ช้าครับผม คอ
มาแล้ว
ชื่อต่าง
อ่านี่ของกูเลย
<laughs> โทรตามมันว่าเล่น
อีกครั้ง
โอเค
ผ่าน
เข้า turn stand จบจบ turn คู่แข่งตายครับแอนดรอ ยืนเท่าไหร่
แปดพัน
ชาร์จแอนดรอ คอครับไม่กดทิกมาผ่านเลย
โอ้ โห
ไม่ต้องให้ดูแล้วลุย ไหนชะโง่ชะโง่
ตีกลางเลยเป็นสองขี้ผ่าน
เพนสองที่ เขาเลยครับ draw
อ๋อมีเพนด้วยเหรอ
มีครับมีเพน
เฮ้ย
ไม่
เพน
ย่า
ชาร์จ
นาเท
เฮ้ยย่า
ไล่ครับจ่ายสอง gauge ทำอะไรไหมบัดดี้เขียว จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จั่วเพิ่มตามบัดดี้ บัดดี้อะไรวะบัดดี้กิฟที่หงายหน้าอยู่มีสี่แต่ว่ามันจั่วได้แค่ถึงสามก็จั่วสามใบหนึ่งสองสาม
ไหนหน้าอยู่
มีของเล่นละ
จ่ายครับเอ่อไล่ครับจ่ายหนึ่ง gauge ทำอะไรไหม จั่วการ์ดสองใบหนึ่งสองใบนี้ด้วยอย่าลืม นี่ด้วย จ่ายหนึ่ง gauge ครับสวมใส่ ขอช่องกลาง
ขอโทษครับพี่ไอหน่อย
เลสครับยิงหนึ่งหน่วย แล้วก็ final phase ครับจ่ายสาม gauge ยิงสามหน่วย
เอ้า เอา
ได้ได้เมื่อมีเจ็ดสิบสองเสาหลักในช่องกลาง
ซะงั้น ครับ
จ่ายสาม gauge ยิงสามหน่วย
เฮ้ย
โอ้ย
ซะงั้นนี่เนี่ยไม่ชาร์จไม่ดอไม่บุกไม่แรงสิ้น
เย
ไม่มีโลกมังกร
้
เรียบร้อย เอาไปแล้วครับบ๊าย
ไม่ต้องโลกมังกร
โอ้โ
บาย
ฟ้า
ห
อ่าเดี๋ยวรอคนมาขยับกล้องก่อน จะสัมภาษณ์มึงหน่อยมึงทำอะไรอยู่เนี่ยเก็บทำไมเยอะแยะ มึงจะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ
เก็บ
ฮะ
เก็บไว้ครับ
กลัวโดนตี
เก็บไว้กันกลัวโดนตี
อืม
เออมันไม่ใช่ไม่เก็บแล้วครับผมชาร์จไปแล้วแต่มันขึ้นมาต่อ
ไม่ก็มึงไม่ชาร์จตั้งหลายตา มันไม่ชาร์จวะ
เออมันมีตัวมันมีตัวได้ชาร์จอยู่ครับพี่พงษ์เด็กผมมันมีตัวชาร์จเองในตัวอยู่ผมไม่ต้องชาร์จเกตก็ได้
ไม่ใช่คือมึงจะเปลี่ยนการ์ดไงมึงจะถือไว้สามใบทำไมเนื้อมันไม่มีเนี่ย
อ๋อ
จะหมายความแบบนี้ อ่ะ ไม่รู้ว่าพลาดไม่พลาดอาจจะไม่พลาดก็ได้พี่อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ โอเคผู้ชนะมาแล้ว
ดวงดี
ไล่ตั้งนานลำตั้งนานกว่าชนะ
ดวงดีจวดได้ไหมตาย
พี่นุ้ยเองตายแล้วเนี่ย
บัดดี้กูหา
ยังไม่ตาย
อีกนิดเดียวเองเสร็จเลยเนี่ยมือหมดไม่มีตัวจงตัวจั่วนะ
ใช่ อืมโอ้
เอาละเดี๋ยวเราก็จะไปแข่งอะไรต่อแวนวีแล้วกัน
ไม่ใส่โลกขาว
อ่ะไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย